คุณผู้ชมยังอยู่กับ most exclusive อยู่นะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเครื่องวัดความดันโลหิตค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบไหนกันบ้าง หลักการทำงานเป็นยังไง แล้วก็สะดวกสบายขึ้นจากเดิมแค่ไหน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องวัดความดันโลหิตในรูปแบบต่างๆ กันเลยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าแบ่งเป็นแบบใหญ่ๆจะแบ่งได้2อย่างก็คือเป็นเชิงกลกับอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเชิงกลก็จะประกอบไปด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตแบบประหลอดนะคะ แล้วก็เป็นแบบที่มีเข็มเราจะเรียกว่าอะนิรอยด์ถ้าเป็นชนิดนี้จะนิยมใช้ใน รถพยาบาลนะคะ แต่ว่าตัวชิ้นเล็กๆก็มีสามารถที่จะไปใช้ได้ แต่เชิงกลนี้ทั้งแบบประหลอดและอะนิรอยด์เนี่ยค่ะ จะต้องใช้ร่วมกับหูฟังนะคะ แล้วก็ผู้ใช้ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญทางวิชาชีพอย่างเช่นพยาบาลนะคะ อีกอันนึงค่ะ ก็จะเป็นเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ อันนี้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะซื้อมาใช้ได้นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบสวมต้นแขนแล้วก็ข้อมือ อย่างบางครั้งถ้าเราไปที่โรงพยาบาลนะคะ เราอาจจะเคยเห็นที่เป็นแบบอุโมงค์ อันนั้นก็จัดเป็นแบบอัตโนมัติด้วยเหมือนกัน แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนักอยู่ใน ICU หรือว่า ต้องการที่จะควบคุมดูสัญญาณชีพตลอดเวลานะคะ อาจจะใช้เป็น Vital Sign Monitor แล้วก็ Patient Monitor ซึ่งก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความดันโลหิตด้วยเช่นกันค่ะ แบบประหลอดเนี่ยนะคะ เราก็เอาคัพพันเข้าที่ต้นแขนของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ใช้ลูกยางเนี่ยอัดความดันเข้าไป พอสูงประมาณ 200 เนี่ยนะคะ แล้วแต่ ผู้ป่วย แล้วก็ปล่อยให้ประหลอดตกลงมา แพทย์หรือพยาบาลก็จะใช้หูฟัง ฟังสัญญาณ แล้วก็อ่านค่าว่าความดัน systolic กับ diastolic มีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งก็คือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเราก็จะไม่รู้จังหวะที่เราจะดูว่าตรงไหนที่เป็นความดัน ตัวบนหรือตัวล่างเนี่ยนะคะ ที่เรานิยมดูกันนะ ถ้าเป็นแบบอัตโนมัติเนี่ยก็จะแสดงผลออกมาเป็นดิจิตอลเลยค่ะ แบบอะนิรอยด์เนี่ยนะคะวิธีใช้ก็เหมือนกันเอาคัพพันที่แขนอันนี้จะเป็นต้นแขนของผู้ป่วยนะคะแล้วก็อัด ความดันเข้าไป นะคะ มันก็จะขึ้น <coughs> ไปแต่ว่าใช้ต่างกันเพียงแค่จากประหลอดสูงขึ้นแต่อันนี้จะเป็นแบบเข็มนาฬิกาวนไปค่ะแต่ก็ต้องใช้ร่วมกับ หูฟังหรือ stethoscope ด้วยเช่นกันค่ะ โดยทั่วไปที่เราเห็นเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติเนี่ยก็จะสวมต้นแขนแล้วก็กดสตาร์ทก็ใช้งานได้ทุกวันนี้มีนักกีฬานิยมใช้นะคะเป็นแบบข้อมือก็คือใส่เข้าไปที่ข้อมือของเราแล้วก็กด สตาร์ทได้เลย ก็ใช้งานได้ก็รออ่านค่าเป็นตัวเลขเหมือนกัน ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะได้ร่วมกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเนี่ยนะคะเริ่มจากที่เราศึกษามาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลและได้รับความร่วมมือจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของบราซิลและเยอรมันแล้วก็มีบุคลากรที่ทำการทดสอบเครื่องวัดความดันโลหิตเนี่ย เราก็เลยได้ทราบว่าทางยุโรปเนี่ยนะคะเขาจะมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องวัดความดันโลหิตก่อนจำหน่ายตลอดเลยนะคะแล้วเราก็มาดูกันว่าในเมืองไทยเนี่ยเราดำเนินการไปแล้วอย่างไร หลังจากการที่เราได้ ฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันและบราซิลเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็ได้จัดทำมาตรฐานนะคะจะเป็นมาตรฐานฉบับภาษาไทยซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ยอมรับกันนะคะทั้งตัว ISO แล้วก็ OML หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเซตอุปกรณ์ที่จะทดสอบคุณภาพเครื่องวัดความดันโลหิตเนี่ยนะคะ แล้วเรายังได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะจัดทำโครงการเพื่อที่จะ เชิญผู้ประกอบการเข้ามาเพื่อร่วมรู้ร่วมรับฟังว่ากิจกรรมของโครงการเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะคะอีกทั้งเราก็ลงไปตรวจสอบคุณภาพเครื่องวัดความดันโลหิตของโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลประจำอำเภอแล้วกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองเนี่ยก็ไปให้บริการทดสอบคุณภาพเครื่องวัดความดันโลหิตของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในหลายๆจังหวัดพื้นที่ทั่วประเทศเลยค่ะ
ตั้งแต่เราเริ่มโครงการ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันจากองค์กรหลักก็คือหน่วยงานสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับกรม หน่วยงานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนั้นเรามองความ ผลกระทบสู่ประชาชนโดยทั่วไปเป็นหลัก เรามองว่าถ้าเกิดว่าเครื่องวัดความดันโลหิตในประเทศได้ผ่านการทดสอบตามวิธีการที่เราร่วมกันพัฒนาขึ้นมาได้ทุกเครื่องนะครับที่เครื่องวัดความดันโลหิตทุกเครื่องที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือ สถานสุขอนามัยต่างๆก็ดีทุกเครื่องได้รับการทดสอบตามระยะเวลาเช่น2ปีต่อครั้งตามมาตรฐานนี้ ประชาชนที่ถูกตรวจรักษาโดยใช้เครื่องวัดความดันโลหิตจะสามารถมั่นใจได้เลยว่าผลการวัดนั้นมีความถูกต้องแม่นยำสอดคล้องกับมาตรฐานสากลซึ่งถูกใช้งานในประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่นยุโรปหรืออเมริกาเป็นต้นนะครับและบุคลากรทางการแพทย์ที่ใช้เครื่องวัดความดันโลหิตเหล่านี้ในการตรวจวินิจฉัย ก็สามารถจะมั่นใจได้ในผลการวัดในแต่ละครั้งไม่จำเป็นจะต้องไปวัดด้วยเครื่องมือแบบนี้แล้วก็ไปวัดต้องไปวัดเครื่องมือด้วยเครื่องมือแบบประเภทอื่นอีกเพื่อจะยืนยันหรือสอบทานความถูกต้องแม่นยำครับผม จากความสำเร็จของโครงการการพัฒนาวิธีการทดสอบเครื่องวัดความดันโลหิต ตามมาตรฐานสากลซึ่งสำเร็จด้วยดีจากความร่วมมือของ2หน่วยงานหลักนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเช่นโรงพยาบาลต่างๆหรือห้องปฏิบัติการต่างๆทำให้ทีมงานของเราทั้ง2หน่วยเนี่ยเกิดกำลังใจและผู้บังคับบัญชาก็เห็นความสำคัญก็ให้ความสำคัญอย่างมากเพราะฉะนั้นเราจึงวางแผนร่วมกันในระยะเวลาอีก5ปีนับแต่นี้ต่อไปนะครับสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2557 มีอยู่2เครื่องนะครับก็คือเครื่องวิธีการทดสอบเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำนะครับซึ่งจะมีความจำเป็นมากสำหรับการตรวจรักษาผู้ป่วยในบางกรณีนะครับแต่ว่าเครื่องให้สารละลายโดยหลอดเลือดดำนี้จะต้องถูกใช้กับผู้ป่วยเป็นส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลนะครับอีกเครื่องมือประเภทหนึ่งก็คือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิของผู้ป่วยโดยใช้อินฟราเรดคือแบบไม่สัมผัสเนื่องจากว่าจะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานจะได้ไม่ต้องติดเชื้อจากผู้ป่วยนอกจากนี้แล้วยังมีเครื่องมืออีกมากกว่า10รายการที่เราจัดอยู่ในแผนที่เราจะทำร่วมกันพัฒนาวิธีการทดสอบตามมาตรฐานสากลต่อไปตลอดระยะเวลา5ปีนับแต่นี้เช่น เครื่องช่วยหายใจ เครื่องกระตุกหัวใจ ตู้อบเด็กนะครับเครื่อง ศัลยกรรมด้วยเลเซอร์นะครับเครื่อง หรือเครื่อง กายภาพบำบัดด้วยอัลตราโซนิกเป็นต้นครับเครื่องต่างๆเหล่านี้เราได้วางแผนที่จะพัฒนาวิธีการทดสอบตามมาตรฐานสากลร่วมกันและร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าห้องปฏิบัติการทดสอบเครื่องวัดทางการแพทย์ของภาคเอกชนอีกด้วยครับ
วิธีการวัดความดันนะครับ อย่างน้อยก่อนวัดเราต้องมีการนั่งพักก่อนประมาณ 5-10 นาทีนะครับ วิธีการวัดก็คือสอดตัวคัฟเข้าไปที่แขน โดยให้ระยะห่างของตัวสายเนี่ยครับห่างจากข้อศอกประมาณ 2-3 เซน แล้วเวลารัดแขนก็คืออย่าแน่นเกินไปรัดพอประมาณนะครับ ให้ผู้ป่วยนั่งในท่าปกติไม่เกร็ง แล้วก็หงายแขนขึ้น พอเราสอดคัฟเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าผู้ป่วยพร้อมแล้ว เครื่องพร้อมก็กดสตาร์ททำการวัดได้เลย ประมาณ 1 หรือ 2 นาที เครื่องก็จะทำการอ่านค่าความดันที่วัดได้นะครับ โดยที่ความดัน Systolic อยู่ที่ 128 แล้วก็ความดัน diastolic อยู่ที่ 78 ครับผมค่ามาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 120-80 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ป่วยด้วยครับ ครับผมวิธีการวัดเครื่องวัดความดันโลหิตโดยใช้ข้อมือนะครับก็คือสอดตัวเครื่องเข้าไปที่ข้อมือของผู้ป่วยนะครับโดยห่างจากข้อมือประมาณ 5 มิล แล้วก็ทำการ รัดแขนไว้อย่าแน่นเกินไปนะครับเหมือนเดิมครับก็คือให้ผู้ป่วยนั่งในท่าปกติสบายไม่ต้องเกร็งแล้วก็กด ให้เครื่องทำงาน หลังจากที่เครื่องอ่านค่าเสร็จนะครับมันจะโชว์ตัวเลข3ค่านะครับผมก็คือค่าตัวบนเนี่ยจะเป็น systolic ก็คือความดันในสภาวะที่หัวใจมันบีบตัวนะครับแล้วก็ตัวที่2นี่ diastolic ก็คือความดันสภาวะที่หัวใจมันคลายตัวตัวที่3ก็คือเป็นชีพจร ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ มีหลายแบบเลยนะคะ เจ้าเครื่องวัดความดันโลหิตเนี่ย สมัยก่อนก็จะเป็นแบบบีบๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาพัฒนาแล้วนะคะ มีทั้งเป็นดิจิตอล แล้วก็มีแบบใส่ข้อมือด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าให้ความสะดวกสบายกันสุดๆไปเลยนะคะ แต่คุณผู้ชมจะทราบได้อย่างไรคะว่ามาตรฐานการวัดค่าความดันโลหิตนั่นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
เราจะมาดูการสาธิตการทดสอบคุณภาพเครื่องวัดความดันโลหิตกันนะคะ
วารสารอพวช สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน
คุณครูครับ วารสารอพวชยังเหลือไหมครับ
วารสารอพวชถูกยืมไปหมดแล้วค่ะ
วารสารอพวช สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน
สัมผัสรูปแบบใหม่ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ได้ที่นี่ จัตุรัสวิทยาศาสตร์ จามจุรีสแควร์ สามย่าน กรุงเทพมหานคร